<laughs> ศพสุดท้าย เสียงพี่ตูนมาเลยครับเจอแล้วคุณผู้ชม นี่คือศพที่ผมหามาใช้เวลาในเกมอีก2วันเพิ่มเติมนำจากเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยหามา26วันใช่เปล่าอันนี้ก็เป็นวันที่28เลยครับหาเพิ่มอีก2วันเจอสักที ตาแทบแฉะหมดแล้วครับเจอสักที <laughs> คราวนี้ผู้เฒ่าก็จะยอมรับเราแล้วนะครับด้วยความการซื้อใจขนาดนี้ต้องติดอยู่ในป่านี่เป็นเวลา28วันผู้เฒ่าคงจะแบบ เห็นแล้วว่ามีความพยายาม เชื่อใจก็ได้ นะจริงๆควรจะเชื่อใจตั้งแต่วันที่5แล้ว และนี่เพิ่งมาเชื่อใจครับโอ้โหอยู่กันมา28กว่าวัน มาแบบมันแบบก็อยู่มานานแล้วเนาะเราเชื่อใจสักหน่อยก็ได้หน่อยหนึ่งโถ่เอ้ย เดี๋ยวขอจุดไฟแป๊บหนึ่งนะครับนี่เราครบแล้ว น้ำตาจะไหลอยู่ <laughs> น้ำตาแตกกันเลยทีเดียวนะแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นศพสุดท้ายแล้วแหละที่ว่าเราต้องเผานะเพราะว่า ผมหาจากที่อื่นเนี่ยก็ไม่เจอแล้วนะไม่เจออีกเลยครับผมว่าผมก็สังเกตเดินแบบเดินดูเลยนะเดินดูเดินแบบ แล้วก็มองไปด้วย แล้วก็เดินไปอีกแล้วก็มองไปอีกแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยนะแต่ไม่เจอครับแล้วเนี่ยเพิ่งมาเจอศพสุดท้ายอ้าวเต็มอีก อ้าวขยะสุดท้ายภารกิจเราลุล่วงเอ้ยอย่างนี้ว่าเดี๋ยวต้องไปคุยกับผู้เฒ่าเดี๋ยวแม่งมาเดี๋ยวมัน ให้ quest อะไรมาอีกแบบโอเคเจ้าสร้างความเชื่อใจเสร็จแล้วใช่ไหมงั้นก็ไปหาป้ายหินมาให้ครบสิมาป้ายหิน ถ้าเกิดผู้เฒ่าให้ไปหาป้ายหินเอาไว้ครบนี่กูร้องจริงๆด้วยเพราะว่า ถึงผมจะหามาเยอะนะเนี่ยดูดิผมหามาครบเนี่ยก็ไปเรื่อง ตำนานวิญญาณโหยหวนแล้วก็ น้ำต้องสาบนะครับผมหาครบแล้วแหละแต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยยังขาดอีก เยอะเลยโดยเฉพาะช่างฝีมือเนี่ยยังขาดอีก3ส่วนเรื่องปีศาจสีขาวเนี่ยขาดอีก2แต่ว่า รวมๆแล้วก็คือขาดอีก5นะครับ อีก5นี่มันก็ไม่ใช่น้อยนะในป่าแบบนี้คุณผู้ชมลองคิดดูนะผมสำรวจเนี่ยผมก็ทั้งค้นหาทั้งศพทั้งช่วยคนแล้วก็ถล่มหมู่บ้านคนป่านะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางของผมเนี่ยมันก็เลยเรียกได้ว่ายาวนานมากนะผมก็เลยต้องแบบว่ามีการสำรวจถ้ำไปด้วยใช่เปล่าผมจึงคิดว่ามันน่าจะต้องมีแอบอยู่ในพื้นที่ที่ว่าเราไม่สามารถไปได้อีกแน่ๆเลยอย่างเช่นเมื่อ part ที่แล้วอะไอ้ตรงเนี้ยมันแอบอยู่ครับไอ้ตรงแง่งหินตรงเนี้ยแล้วเราไปไม่ได้ คือมันเป็นทางขาดอะ <laughs> ให้พี่ไปยังไงไม่เข้าใจนั่นแหละผมคิดว่ามันน่าจะต้องมีวิธีครับ ซึ่งเราอาจจะต้องคุยกับผู้เฒ่าก่อน ก็เป็นได้นะโอเคงั้นตอนนี้ก็ขอ จุดไฟก่อนฌาปนกิจ ศพสุดท้าย เจ้าคือเป็นคนสุดท้ายแล้วที่ข้าจะสวดส่ง ไปยังบรรพชนไปเลยห่อหมกนี่แน่ห่อหมกก่อนห่อหมก เสร็จแล้วก็ทาถูจุดไฟ ไปเลยให้ร้อนดังกับไฟเย้า นี่จุด ไปครับพี่เอ้ย เป็นผู้หญิงก็ต้องเรียกว่าเจ๊ ไปครับเจ๊
Anake Wakara Nama.
20ความชื่นใจอ่ะโอ้เลข20ตรงนี้เนี่ยคือที่ผมอยากเห็นที่สุดเลยนะ นี่ฮะ800ครบแล้วไปหาผู้เฒ่ากันเนี่ย คิดถึงฉันไหมเวลา ที่ผู้เฒ่า ไม่มีใครให้ทะเลาะเดี๋ยวฟังดูแปลกๆเหมือนแบบฉันกับผู้เฒ่าเราเป็นอะไรกัน ผู้เฒ่าบอกไอ้เวรนี่มันเอากูไปจิ้นซะแล้วไม่ใช่เดี๋ยวผมต้องวิ่งกลับบ้านก่อนนะครับเฮ้ยเชี่ยไอ้เวรไอ้มาจากไหนวะ มึงมาจากไหนโอ้ยวิ่งชาร์จ spear ใส่มาเลย <laughs> อุ้ยกูเจอมึงส่งพาร์ทติดเลยเนี่ยเสือจากกัวเงินแม่งรู้ว่าเอ้ยแกจะออกจากป่าแล้วเหรอวิ่งพุ่งมาแดกก่อน โอ้โห ปลิงก็นึกว่าโดนงาบเลือดไหลแล้วสรุปปลิงหรอกเหรอโอ้ยอีนี่วิ่งมาจากไหนวะเหมือนแม่งรอชาร์จประมาณ มันทำอะไรกินเสร็จแล้วเลยเอาละบทของฉันควรจะออกตอนนี้สินะพุ่งไปแดกแม่งเลย อีนี่มันร้ายกาจว่ะครับ แม่งมารอดักเลย ดูแมปแป๊บ อยู่ไหนจำไม่ค่อยได้โอเควิ่งตรงไปเลยแล้วก็ล้างเลือดร่างตัวแป๊บเลือดเสือจากัวมาเปลือเปื้อนฉันแล้วก็หวังว่าคงจะไม่มีสัตว์อะไรไปดักอยู่ที่บ้านผมอีกใช่ไหมเนี่ยคงไม่เนอะพอแค่นี้นะครับพอกันแค่นี้อยากให้พอกันตรงนี้หยุดเอาไว้ก่อนแล้วก็ไอ้นั่นด้วยนะครับผมเนี่ย มันจะมีอยู่จุดๆนึงที่ว่าผมสงสัยนะเพราะว่าผมพยายามหาทางปีนขึ้นไปชั้น2นะผมเวียนซะรอบๆถ้ำเลยนะหาไม่เจอนะครับก็คือพื้นที่ตรงนี้นะมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ว่ามันจะมีแบบว่าเหมือนทางให้เดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะซึ่งผมหาไม่เจอนะครับผมเลยเดินเวียนอยู่เป็นชาติเลยทีเดียวสรุปก็คือเราเจอแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปให้ดูนะครับมันเป็นแท่นบูชาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าผมยังไม่ทำก่อนนะเพราะว่าผมคิดว่าจะค่อยทำตอนมาอัดคลิปให้คุณผู้ชมดูเลยละกันแป๊บหนึ่ง save ด้วย <laughs> save อีก save อีกเมื่อกี้ก็เพิ่ง save ไปแค่5 วิก็มา save ใหม่นี่เดี๋ยวพาไปดู มันจะมีชั้น2อยู่ด้วยอยู่ในถ้ำซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมีเสาหินนะผมก็เลยพยายามหาทางขึ้นแต่ว่าหาไม่เจอนะครับ และเนื่องจากใช้เวลาในการงมในการเดินทางขึ้นไปเนี่ยเป็นเวลานานนะและแล้วเราก็เจอสักทีนะครับกับทางขึ้นชั้น2นะนี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บเอ้ย เกือบไปแล้ว ไอ้นี่ก็จ้องจะเด็ก ตรงนี้แป๊บหนึ่งดูแถวนี้ด้วย ในถ้ำมันอันตรายอ่ะ ไม่ว่าจะนอกถ้ำหรือในถ้ำขนาดในถ้ำเนี่ยไม่แน่ ไอ้ตรงไหนวะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปได้เพราะมันมีรูปมือตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว แม่งเอ้ยดักทุกที่เลยนะพวกเองเนี่ยมันมีสะพานไม้ตรงนี้ด้วยผมเลยคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปได้แต่ว่าผมหาทางขึ้น จากตรงเนี้ยขึ้นไปชั้น2ไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วผมก็ลองงมหาอยู่สักพักใหญ่ๆสุดก็คือเราเจอแล้วนะครับมันอยู่ในน้ำใช่ครับเราต้องดำน้ำลึกลงไปแล้วก็ไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งแบบถ้าเกิดผมไม่เคยเจอปรากฏการณ์นี้มาก่อนผมก็คงไม่รู้นะเพราะว่ามันยังมีอยู่จุดหนึ่งครับก็คือตรงนี้เราสามารถดำน้ำจากตรงนี้ไปโผล่ตรงนี้ได้นะ หรือว่าตรงไหนสักจุดนี้แหละเราสามารถดำน้ำเพื่อไปโผล่ได้ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าทางขึ้นชั้น2เนี่ยมันต้องมุดน้ำอีกหรือเปล่าและตรงนี้ก็มีน้ำแบบขนาดใหญ่ครับแล้วก็ นั่นนะครับคุณผู้ชมเห็นก้นหลุมไหมมันเหมือนแบบเป็นรูวงเวงเป็นถ้ำให้เราเจาะเข้าไปนะครับให้เราสดใส อะไรหมายถึงให้เราว่ายเข้าไปนะครับใจเย็นนะใจเย็นอย่าเพิ่งคิดอะไรแปลกๆคุณผู้ชมบอกกูไม่ได้คิดอะไรเลยมึงคิดคนเดียวอีไปเอาเลยขอโทษนี่ครับ ดำน้ำเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ ทางไหนวะถ้าจำไม่ผิดอ๋อนี่ไง ตรงนี้มันมีถ้ำให้ลอดขึ้นไปด้วย แล้วก็จะไปโผล่อีกฝั่งนึงโอ้ ซึ่งแม่งลึกอยู่ด้วยนะ ถ้าเกิดไม่รีบมันจะขาดอากาศโดยฉับพลัน นี่ครับข้างบนเนี่ยมันจะอ้าว ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> อ้าว หรือว่าอ๋อมันมีอีกอีกฝั่งนึงอีกฝั่งโทษลืมครับลืม นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันมีทางขึ้นด้วย อีกชั้นหนึ่ง นี่ครับเนี่ยมันมีทางขึ้นชั้น2แต่ว่าแป๊บนึงเหนื่อย แล้วก็เราเจอแท่นบูชายัญอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยเราต้องใช้ไอ้ทองที่เราเก็บมานะ เดี๋ยวพาไปดูว่าวิ่งเลาะไปเลยยาวๆนี่ไง บอกเลยว่าโคตร secret เป็นถ้ำลับแลเลยทีเดียว โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกินเนื้อก่อนเพิ่มแรงมาก่อนนะพี่นะเดี๋ยวหอบแดกตอนกระโดดนี่ล่วงไปขาหักแน่นอน นี่ครับวิ่งตรงไปเลยแล้วก็ตรงนี้ <laughs> เราพักแรงด้วยตกลงไปนี่ผมเชื่อว่ามีตายอ่ะตรงเนี้ยถ้าตกลงไปอ่ะ ว้าย ถึงจะมีน้ำก็ แม่งลึกใช้ได้นะเนี่ยวิ่งมาสักพักแล้ว พอดีจำไม่ค่อยได้ครับมาผมมาแค่รอบเดียวนี่ไงถึงแล้ว นี่ตรงนี้แหละมันมีแท่นบูชาอะไรสักอย่างด้วยเนี่ย ให้ใส่สิ่งประดิษฐ์ทองคำก็คือที่เราเก็บมานะครับที่อยู่ในเรือนะเนี่ยแล้วก็ใส่ไป ครับนี่
That should do it.
น่าจะ ใช้ได้แล้วก็ไฟ
Now the fire.
จุดฮะอ้าว จุดไฟด้วยเหรอ อ้าว ไม้ไม่พอ อ้าวชิบหายผมไม้ไม่พอ อย่างนี้ต้องมารอบสองเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอไปเอาไม้ก่อนละกันซึ่งไอเนี่ยมันเป็นทางลงได้ลงน้ำ ลงดีๆด้วยเดี๋ยวไปติดตรงแงงตรงนี้นี่มีหักสักข้างหนึ่งก่อน แล้วก็ต้องดำน้ำไปโผล่อีกฝั่งนึง นี่ไง ผมบอกเลยว่า DLC ตัวนี้เนี่ยทำให้ผมปวดหัวใช้ได้อยู่นะกับการหาพื้นที่ต่างๆเนี่ย แม่งโคตรลึกลับซับซ้อนด้วย เดี๋ยววิ่งไปหาทางออกก่อนแล้วก็ไปเอาไม้มาไปจุดไฟนะครับ ลองดูซิว่าทำอะไรมึงจะเผาทองเล่นทำไมเนี่ย ไม่เอากลับบ้าน แล้วก็เดี๋ยวตัดไม้แป๊บอุ้ยจะมืดแล้วว่ะ เดี๋ยวเรานอนก่อนดีกว่าไหมเนี่ยนอนสักคืนหนึ่งก่อนก็ดีนะครับ ไม่แน่ว่าเดี๋ยวพอเราจุดไฟปุ๊บอาจจะมีตัวอะไรโผล่มาแล้วให้เราฆ่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าเก็บไปก่อน นี่แน่ เก็บพวกนี้ไปครับต้องใช้ในการก่อฟืนก่อไฟ โอเคเสร็จครบ10หมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่าครับมันมืดแล้วนะ อยู่ไปก็ร้อนเปล่าๆตรงนี้เนี่ย เราที่นี่ที่ไหน <laughs> กูมาโผล่ที่ไหนเนี่ย ไม่คุ้นเลย อะไรกันเอ้ยที่ไหนวะเนี่ย ไม่ค่อยคุ้นเลยครับทางนี้เนี่ยเอ้ยลงใจเย็นๆเดี๋ยวแปรดถึงพื้น ตรงไหนวะตรงนี้เอ้ยมันมีหินด้วย ไอ้ตรงนี้ เราอ่านไปแล้วก็แสดงว่าเป็นทางที่เราเคยมาครับ เอ้ยไอหินตรงนี้คุ้นๆนะ ไอทางไปป่าดงดิบหรือเปล่า ป่าที่ว่ามันมีเรือ ตรงนั้นน่าจะอ๋อไอตรงนั้นน่ะมันเป็นต้นไม้ใหญ่ไอทางนั้นน่ะมันเป็นทางที่ไปหาเรือนะครับ สรุปก็คือเราต้องไปทางขวาเราจะถึงบ้านเรานี่ไงมันอยู่ใกล้ๆกันเองหรอกเหรอ ตรงนี้เองครับ ก็ดีเดี๋ยวมาแวะก่อน save แป๊บ แล้วก็นี่ครับชั้น2ทำไว้เมื่อ part ที่แล้ว นะเราทำแค่บันได <laughs> อันเดียวแต่ว่าผมกำลังคิดอยู่นะว่าผมจะทำ เป็นยังไงดีนะครับบ้านเนี่ยตอนนี้ก็ ขอดูของ craft ก่อนผมว่าจะทำที่วางอาวุธก่อนด้วยนะเพราะว่าพวกคนป่าเนี่ยผมก็เก็บมันไปเยอะแล้วนะครับเก็บมันไปเยอะเลยแล้วผมเลยคิดว่าอาวุธเราเริ่มจะล้น ไม่ก็ทำไอ้นี่นะเตาหลอมโคลน แล้วเราก็ค่อยหาเหล็กครับหาเหล็กเนี่ยเอามาทำ เป็น ชุดเกราะ ผมบอกเลยว่าจะเจ๋งมากคือไอ้ตอนนี้เนี่ยเกราะเราเนี่ยมันก็แน่นอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าเราทำเป็นเกราะเหล็กเนี่ยโอ้โหบินได้แน่นอนอันนั้นมันไอรอนแมนเนี่ยแต่ว่าใช้อิฐโคลนเนี่ย6กิ่งไม้ยาวอีก5ซึ่งบอกเลยว่า craft ไม่ยาก craft ไม่ยากครับแต่ว่า ขั้นตอนจะ craft อะดิ <laughs> craft ไอ้ของพวกที่ว่ามันเป็นเหล็กอ่ะมันจะลำบากอย่างเช่นขวานเหล็กหรือว่าเป็นธนูเหล็กนะครับซึ่งไอ้พวกเนี้ยจะ craft ลำบากหน่อย บ่นยาวไปเมื่อยปากครับเลย <laughs> ครับเลยแล้วกัน นี่แน่แล้วก็ ตัดไม้แป๊บเดี๋ยวเราจะค่อยนอนตอนกลางคืนนะแบบมืดสนิทแล้วเราค่อยนอนเพราะถ้านอนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวตื่นมาแม่งตีสองตีสามอีกตื่นมาคุยกับผี ใส่ไม้เสร็จแล้วก็อิฐโคลนอีก เท่าไหร่นะ6หรือเปล่าแต่ว่าเหมือนมันจะไม่ใช่แค่6นะเนี่ยเหมือนไม่เป็น10ชั้นเลยว่ะ ทำคะน้าหมูกรอบกินเหรอเฮ้ยแป๊บหนึ่งคลุกข้าว ประมาณ6ซึ่งทำ1บล็อกเนี่ยได้มาเท่าไหร่วะ ได้มา6พอดีเลยเฮ้ย ได้จริงหรือเปล่าคือผมไม่อยากจะทำอีกแปลงหนึ่งนะกูเหนื่อย อยากเอาแค่แปลงเดียวก็พอนะแปลงเดียวพอแล้วเราขาดกัน นี่แน่ ลองดูสิโอ้ยเหนื่อย มันบอกอยากนอนแล้วอะใจเย็นพี่นี่ครบแล้วใช่6จริงๆด้วยแค่6เจ๋งครับดีแล้วขี้เกียจคราฟเพิ่มนี่เสร็จแล้วก็แม่พิมพ์ว่างเปล่านะเป็นสูตรในการคราฟของใหม่ซึ่งก็คือสำหรับคราฟชุดเกราะนั่นเองแต่ว่าเราต้องคราฟไอ้นั่นก่อนด้วยครับ pickaxe ซึ่งผมจำไม่ได้ว่ามันใช้อะไรในการ craft บ้างนะ pickaxe เนี่ยในการขุดเหล็กด้วย โอ้ยหาวง่วง ใจเย็นนะ ไปนอนก่อนก็ได้มืดแล้ว มืดแล้วร้อน เดี๋ยว save ก่อนเดี๋ยวเราค่อยตื่นมาแล้วก็ไปจุดไฟนะจุดไฟบั้งไฟพญานาคส่วนเรื่องการหลอมเหล็กเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเพราะว่า ต่อให้เราหลอมได้เนี่ยเราก็ยังขาดแร่นะก็คือหลอมได้แค่ก้อนเดียวแต่ว่าต้องใช้แร่เนี่ยประมาณ2ก้อนนะในการ craft ชุดเกราะ นะถ้าเกิดจำไม่ผิด ใช้2หรือเปล่านี่ไงมันมีสูตรอยู่ไอเนี่ยเราต้อง craft เป็นแร่แท่งซึ่งต้องใช้แบบพิมพ์เนี่ยเอามาวางเอาไว้แล้วก็เอาไม้ไปใส่ทับแบบแม่พิมพ์แล้วก็ใส่เหล็กหลอมเข้าไปเจ็ดโธโคตรมีกรรมวิธี แต่ที่อยากรู้กว่านั้นก็คือ craft pickaxe ครับพี่ ผมจำไม่ได้ว่า craft pickaxe มัน craft ไง ถ้าไม่รู้สงสัยคงต้องไปย้อนดูคลิปเก่าของตัวเอง ส่วนเรื่องผู้เฒ่าเนี่ยเดี๋ยวค่อยก่อนพอดีเจอสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะก็คือไอ้นี่แหละที่อยู่ในถ้ำอ่ะคือจุดไฟแล้วมันได้อะไรหลอมเหล็กเล่นอะไรเงี้ยหลอมทองเล่นว่างก็ประมาณว่ากูอยู่ป่าว่างๆก็เลยเผาเหล็กเล่นซะเลย นะพี่นะเดี๋ยวนอนก่อนตอนนี้ตื่นมาตี 4นี่ไงอย่างที่บอกตื่นมาคุยกับผีต้องนอนต่อไม่ได้ มันมืด มืดแป๊บๆตื่นมาสัก7 โมงเช้านี่แน่กำลังสดชื่น save แล้วก็ไปต่อ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนไปขอดูก่อนหลอดน้ำหลอดอาหาร กินสักชิ้นแล้วกัน แล้วก็พาไปด้วยสัก2 ชิ้น ไอ้นี่กำลังตากแห้งอยู่ นี่แน่เนื้อเสือจากกัวน้ำดื่ม ฝนไม่ตกเลยเว้ยแปลกๆแล้วผมว่า กี่วันแล้วเนี่ย 3-4 วันเลยครับฝนไม่กระตกนี่เนี่ยกูต้องดื่มน้ำสกปรกเนี่ยพยาธิจะใช้ท้องเอาฝนตกหน่อยเฮ้ย จะได้ดื่มน้ำในกระดอง <laughs> ฝนมึงไม่ตกเลยอะ ชีวิตอนาถเกินไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำที่กรองน้ำแล้วกันนะเพราะว่าตอนแรกที่ว่าผมไม่อยากทำเนี่ยเพราะผมคิดว่าแค่รอฝนตกเราก็สามารถดื่มน้ำได้แล้วนะแต่ว่าไม่ครับสรุปฝนบอก <laughs> เล่นง่ายไปงั้นเหรอไม่ตกแม่งเลยแล้วกัน ครับ เล่นเอาแซบพยาธิชัยท้องพลุนหมดแล้ว ดำน้ำรีบว่ายลงเข้าเอ๊ะทันไหมเนี่ย เฮ้ย ตาไม่ดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทัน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  น่า ชิวๆโอเค ขึ้นไปครับยาวๆไปจุดไฟบั้งไฟพญานาค บูชายันเทพเจ้าทองเทพเจ้าจงหลีจงหลี <laughs> เดี๋ยวข้ามเกมเฉย เนี่ยวิ่งตรงไปเลย มาถึงแล้ว บอกว่าตอนแรกก็เสียวๆอยู่นะว่าตอนกลับมาเนี่ยจะเจอตัวอะไรนั่งอยู่หรือเปล่าแล้วแบบแกกลับมาแล้วสิเนาะแกจะมาทำพิธีกรรมแล้วสิใช่ไหมแกทำหรอกแล้วก็มาไล่จิ้มเราอ่ะสรุปก็คือคิดไปเองแม่งหลอนหลอนอยู่ในหัวดีแล้วนี่ทำอ๋อนี่ไงแปะเข้าไปเลยมันล็อกเอาไว้ให้แล้วเหมือนแบบรอคอย <laughs> รอคอยการกลับมาของใครสักคนขอบคุณนะ แล้วก็จุดไฟทาถู ใช้รังนกเดี๋ยวลากนี่แน่ ลูด ตู้จนมือเปื่อย แล้วก็จัดไปบูชายัน
Whoa. No wonder it was stolen.
ว้าว ไม่แปลกใจเลยที่ถูกขโมย อะไรถูกขโมย
Okay, the spirits should be pleased now.
โอเคเ อาละตอนนี้วิญญาณทั้งหลายควรจะสงบสุขสักที เหมือนพี่เจ๊แกมาทำอะไรกำลังเผาทองเล่น มันเป็นรูอยู่ด้วยนั่นแป๊บหนึ่งนะดูในโน้ตแป๊บ มีติ๊กถูกขีดค่า อันนี้คืออะไรอะที่กักเก็บคืนน้ำเหรอ ทำให้หมู่บ้านเชื่อใจขีดค่าอ๋อไม่มันขีดค่าอันเล็กๆนี้นะครับ ที่กัก <laughs> ตัวอักษรมึงลอยกูอ่านไม่ออกมึงช่วยแปลไทยเป็นไทยทีดิ ที่กักขังน้ำไปช่างแม่งเอาเป็นว่าเราทำ quest เสร็จไป quest หนึ่งละกันนะ เหมือนจะเป็น quest ไอ้นี่หรือเปล่าที่เราอ่าน ไอ้หินน่ะน้ำต้องสาบนี่หรือเปล่าครับ ไฟต้องส่องสว่างน้ำเน่าเสียเหมือนวิญญาณที่โกรธเกรี้ยวของขวัญของเขาถูกขโมยไป โดยอสูรควันที่ล่องลอยเราต้องอธิษฐานบนแท่นบูชา ดำลึกลงไปในที่ที่หินทั้งสามร่ำให้ ไฟต้องส่องสว่าง ในที่ที่หินทั้งสามร่ำให้ ก็นี่ใช่เปล่าหินทั้งสาม 1 2 3แล้วก็ที่ที่มีแสงสว่างก็คือต้องจุดไฟ อ๋อ กิมมิกเล็กๆดำลึกลงไปอ๋อไอที่กูดำลงไปเมื่อตะกี้นี่เอง <laughs> ที่ว่าดำโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็เราต้องอธิษฐานบนแท่นบูชาก็คือตรงนี้แหละ โดยอสูรควันที่ล่องลอยน้ำเน่าเสียเหมือนวิญญาณของขวัญของเขาถูกขโมยไป ของขวัญของเขาถูกขโมยไปก็น่าจะเป็นทองนะครับที่ว่าคือเราเจอทองเนี่ยมันอยู่ในเรือนะครับก็แสดงว่าทองเนี่ยถูกขโมยไปแล้วก็ต้องนำกลับมา ตรงนี้แล้วก็จุดไฟ นะครับ เป็นพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งของหมู่บ้านแน่ๆเลยว่ะ สรุปผมต้องทำเรื่องตำนานเอาไว้ครบด้วยเนี่ยเรายังเหลืออีก3ครับ กูไปทำจากไหนล่ะเนี่ย <laughs> แค่ช่วยคนก็เหนื่อยลากเลือดแล้วและอันนี้ยังต้องมาทำตามตำนานอีกเหรอ อันนี้ มันเป็นสูตรสำหรับเทวรูป ฐานควรทำจากไม้ ถ้วยรางวัลทั้งหมดต้องไม่มีวันเผาไหม้แตกหลอกกร่อน หลอกล่อนหลอกล่อนหรือเปล่าหลอกล่อนน่าจะหลอกล่อนที่หัวประดับด้วยเขียวของสิ่งที่อันตรายที่สุดน่าจะเป็นหัวควักหรือเปล่าครับที่แบบแต่ว่าหัวควักเรามันก็ไม่นะมันสีแดงเนี่ยเอ๊ะ อุบาทไม่เอาครับไม่เอาไม่ดี เด็กๆดูเยอะส่วนอันนี้ครบแล้วนะครับวิญญาณที่โหยหวนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณชั่วร้ายมันนอนอยู่บนต้นไม้เหรอ มันหอนเมื่อลมพัดจนตื่นไหม มันส่งเสียงร้องดังเหมือนวิญญาณอันเจ็บปวดของลิงที่ตายเป็นร้อยๆตัวหรือเปล่า ไม่มีสัตว์หรือมนุษย์ที่อยากเข้าใกล้มัน ส่วนน้อยที่เข้าใกล้ก็ได้พบจุดจบอันแสนเลวร้ายซากที่เหลือถูกคุ้มครองโดยวิญญาณชั่วร้าย อย่าหวังว่าจะสงบสุข เหมือนจะแช่งกูอย่างนั้น อันนี้คือตำนานวิญญาณโหยหวนนะครับอันนี้คือโคตรน่ากลัวเลยต้องทำอะไรเนี่ยกูต้องดึงวิญญาณตัวเองไปสู้กับตัวอะไรหรือเปล่ามันคงไม่เนาะตำนานปีศาจขาวนะครับอันนี้ก็ เราขาดหินไป2ก้อนเอาเป็นว่าก็อ่านเท่าที่อ่านได้แล้วกันนะครับเหมือนว่าคืนหนึ่งจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง สัตว์ร้ายที่ไม่มีใครเคยเห็นได้ปรากฏตัวและกลืนกินเด็กเข้าไปคนหนึ่ง พวกเขาออกตามหามันทุกเช้ายามที่แดดออกแต่กลับไม่มีใครหาพบ มันมีรูปร่างเหมือนปีศาจมีฟันซี่โตแต่ไม่มีผิวหนัง ตัวอะไรวะนั่น หวังว่าเราคงจะไม่ต้องสู้กับไอ้พวกนี้ใช่ไหมเพราะว่า คือไอเนี่ยเราต้องทำไปอย่างหนึ่งแล้วนะครับเหมือนกับตำนานน้ำนะตำนานน้ำอะไรวะผมจำไม่ได้น้ำเน่าเสียหรือเปล่าน้ำต้องสาบนะครับไอเนี่ยก็ ทำตามนี้เลยนะก็คือมีหิน3ก้อนต้องมีแสงสว่าง แล้วแบบไออันที่เหลือนี่ก็คือวิญญาณมีฟันและไม่มีผิวหนังก็หวังเอาไว้ว่าผมคงจะไม่เจอไอตัวแบบนั้นละกันนะเพราะคงสติแตกแน่นอนนะสติแตก <laughs> คือจากที่ฟังพี่แกบรรยายมานี่ก็ ขนตูดลุกแล้ว อย่าให้เจอกันเลยสยองเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับกลับบ้านก่อนดีจ้าโผล่มา2รอบแล้ว ไอตัวนี้ก็บอก <laughs> กูจะแดกน้ำกูกลัวมึงเนี่ยกูกลัวมึงจะเสียบหัวกูเหลือเกินมันบอกจะแดกเขาไม่ได้แดกสักทีหลายครั้งนะหลายครั้งนะระวังระวังพี่ไม่จิ้มน้องหรอก น่าสบายใจได้แต่กูจะยิงมึงนี่แน่ ไปล้อมรวมกับในกระเพาะพี่ <laughs> มันบอกโอ้โหกูอุตส่าห์เดินมาเพื่อความเชื่อใจ ตัวปักติดหัวซะงั้น พอดีท้องมันหิวโหยกระดูกหนักทิ้งไป นี่แน่47กิโลโอเค ได้เนื้อมาอีก4ชิ้นนะครับเยโดเอาไปตากแห้งครับเพราะว่าเนื้อที่บ้านเราเนี่ยก็เอามากินซะเยอะแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงล้างเนื้อล้างตัวแป๊บ เลือดกระเด็นกระเซ็น <gasps> ยังเหลือได้ไงวะ เอ้ยผมจำได้ว่าเก็บมันไปหมดป่าแล้วนะ ผมยังเหลืออีกแกกูจะไม่ให้พวกมึงสร้างความเล้าฉานให้กับชาวบ้านเขาอีกแล้วเพราะกูเหนื่อยอ้าวกิ้งกิ้งกิ้ง อ้าวเฮ้ย มีตัวเดียวหรอกเหรอมันบอกอ๋อกูคือลูกหลานที่เหลือรอดมึงก็ยังมาฆ่ากูอีก ดีแล้วตัวสุดท้ายแล้วไม่มันแข็งแบบนี้ครับนั่งแข็ง แข็งโป๊กเลยพี่แกเป็นไรครับมันคือผู้เหลือรอดเว้ย <laughs> ตอนนี้เนี่ยเราไม่ใช่ผู้ถูกล่านะเราคือผู้ล่า อย่าให้ฉันเจอพวกแกอีกนะ กูจะมาผัดเผ็ดลิ้นจือเด็ก โอเคก็โอเคมันก็สำหรับเกม Green Hell นะครับเดี๋ยวเอาไว้ part หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาผู้เฒ่ากันนะครับแล้วก็ไปคุยกันนะครับว่า ช่วยกูออกจากป่าได้แล้วหรือยังนะเพราะผมก็ติดอยู่ในป่านี้มา28วันเลยครับคิดถึงบ้านใจจะขาดแบบว่าตอนนี้นึกภาพตึกในหัวไม่ออกแล้วเนี่ยว่ารูปร่างตึกในเมืองมันเป็นยังไง <laughs> แบบพอเข้าเมืองปุ๊บแล้วแบบโอ้ตึกนี้มันต้นสนนี่หว่าอะไรประมาณนั้นนะ ถ้าเกิดจะขนาดนั้นผมว่าพี่เจ๊แกคงจะหล่อแล้วแหละ นะโอเคก็เอาไว้ต่อ part หน้าเลยละกันนะฮะ